กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของหลวงพ่อแย้ พระเถระระดับฝ่ายปกครองชั้นผู้ใหญ่ในวัย 70 พรรษา หลวงพ่อแย้เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก วัดที่ท่านจำพรรษาและปกครองอยู่ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะว่าพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียว ลักษณะภายนอกของหลวงพ่อแย้ ท่านเป็นพระที่พูดเพราะ เป็นพระที่มีความเมตตากรุณา และมีไมตรีจิตที่ดีกับลูกศิษย์ลูกหา อย่างไม่แบ่งชนชั้นวรรณะเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของหลวงพ่อแย้มก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเพราะการมาเยือนของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเธอมีชื่อว่าน้องเกล น้องเกลผู้นี้บ้านอยู่ละแวกวัด เพียงแต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพมหานคร นานๆจึงจะกลับมาเยี่ยมเยียนบ้านบ้างสักครั้งหนึ่ง พอมาถึงบ้านน้องเกลก็ตรงเข้ามาทำบุญที่วัด วันนั้นหลวงพ่อแย้กำลังนั่งรับสังฆทานจากชาวบ้านอยู่ แวบแรกที่หลวงพ่อแย้ได้เจอเข้ากับใบหน้าที่งดงามของน้องเกล หลวงพ่อแย้ก็เกิดตะลึงงึงงันเลยทีเดียว เพราะว่าน้องเกลผู้นี้เป็นคนที่มีหน้าตาที่สวยงาม หุ่นห้างก็ดีระดับนางแบบยังไงอย่างนั้น แถมยังมีหน้าอกใหญ่ตุ้มต้ามอีกด้วย หลวงพ่อแย้แกเห็นเข้าถึงกับอยู่ในภวังค์เลยทีเดียว นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ โอ้เจริญพรโยม เป็นใครมาจากไหนเนี่ย บอกตรงๆเลยว่าหน้าตาคุ้นๆ จะมาทำบุญใช่หรือเปล่าวะ ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ ทำงานที่กรุงเทพเจ้าค่ะ ก็นานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้ง กลับมาบ้านก็มาทำบุญที่วัดนี้ตลอด วันนี้โชคดีเหลือเกินนะเจ้าค่ะ ที่ได้เจอเข้ากับหลวงพ่อแย้ เพราะว่าปกติมาทำบุญก็เจอแต่พระลูกวัดเจ้าค่ะ วันนี้พระลูกวัดส่วนใหญ่เขาติดกิจนิมนต์ ญาติโยมก็นัดเอาไว้แล้ว ว่าจะมาถวายสังฆทาน ก็พอดีติดพันเนี่ยโยมถือว่าโชคดีแหละ มาทันเวลาเลย เนี่ย โยมกลุ่มนี้ก็เสร็จธุระพอดี เขากำลังจะไปแล้ว โยมจะมาถวายสังฆทานใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ กราบนมัสการหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอหลวงพ่ออีกอ่ะเพราะตอนนั้นน่ะ เกลเรียนอยู่ที่โรงเรียนติดวัดนี่เองเจ้าค่ะ โอ้มิน่าเล่า ถึงว่าหน้าตาคุ้นๆ ใช่มิเกลหรือเปล่าเนี่ย ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ มิเกลเองเจ้าค่ะ โอ้ หลวงพ่อจำได้แล้ว ตอนนั้นน่ะ หลวงพ่อยังเคยไปสอนธรรมศึกษาให้เลยจำได้แล้วจำได้แล้ว ดีใจเหลือเกินนะที่หลวงพ่อจำได้อะแกว่าหมายมั่นปั้นมือว่าทุกครั้งมาทำบุญจะได้เจอหลวงพ่อบ้าง ก็ไม่เคยได้เจอเลยนะเจ้าค่ะ ไม่เป็นไร เจอครั้งเนี้ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆ เอาเบอร์โทรศัพท์หลวงพ่อเอาไว้นะ มีอะไรก็โทรหาหลวงพ่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ โทรหาหลวงพ่อได้เลย เดินทางกลับมาที่บ้าน อยากมาทำบุญ ถ้าหากว่าทำบุญกับพระลูกวัดแล้วไม่สบายใจ เกรงว่าจะได้บุญน้อย ก็โทรมาหาหลวงพ่อก่อน นัดหมายให้เสร็จสรรพ แล้วก็มาทำบุญกับหลวงพ่อแบบ2 ต่อ 2ได้เลย <laughs> เจ้าค่ะหลวงพ่อ ถ้างั้นเกลขอเบอร์โทรศัพท์หลวงพ่อเอาไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ เกลขอ add ไลน์หลวงพ่อไว้ด้วยนะเจ้าค่ะ Add ไลน์ไว้ด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไร หลวงพ่ออยากจะส่งข้อความอวยพร อยากจะส่งรูปเวลาประกอบศาสนกิจ ศาสนพิธี หลวงพ่อก็จะส่งให้ดูนะหนูเกลนะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ ว่าแต่ว่าเกลอยากจะถวายสังฆทานแล้วเจ้าค่ะ เอาได้ ถ้าอย่างนั้นก็ถวายได้เลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะจัดการให้ทุกสิ่งอย่างอะเอาให้ดีที่สุด เอาให้บุญกุศลที่หนูเกลทำอ่ะ ส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรแบบปัจจุบันเร่งด่วนเลย <laughs> กราบขอบพระคุณมากๆนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ จ้ะไม่เป็นไรอ่ะ หลังจากนั้นหลวงพ่อแย้ก็ได้ทำพิธีรับสังฆทานจากน้องเกล พิธีเป็นไปอย่างละมุนละม่อม ล่าช้า อืดอาด แล้วก็นานสองนานเลยทีเดียว ปานประหนึ่งว่าหลวงพ่อแย้ท่านไม่อยากจะให้พิธีนี้เสร็จโดยเร็วนั่นเอง ท่านคงอยากจะใช้เวลาอยู่กับน้องเกลนานๆ อยากจะพูดคุย อยากจะแสดงรอยยิ้มให้น้องเกลเห็น เสร็จแล้วว่ะเกล เสร็จแล้วเหรอเจ้าคะหลวงพ่อ เสร็จแล้วว่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เกลขออนุญาตกราบลาหลวงพ่อกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ ก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าว่างเมื่อไหร่ ก็มาหาหลวงพ่อก็แล้วกันนะเกลนะ ว่าแต่ว่าทำอาชีพอะไรอยู่วะที่กรุงเทพอ่ะ ถึงได้นานๆกลับบ้านครั้งหนึ่ง จังหวัดที่เราอยู่กับกรุงเทพก็ห่างกันเพียงแค่เคี้ยวหมากแหลกนี่เอง ทำไมต้องไปนานสองนานน่ะทำงานอะไรเหรอจ๊ะ เกลทำงานเกี่ยวกับการลงทุนเจ้าค่ะหลวงพ่อ ลงทุน ตลาดหุ้นเหรอ หรือว่าลอตเตอรี่อ่ะ ไม่ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ ไม่รู้ว่าเกลจะบอกหลวงพ่อดีหรือเปล่าเจ้าค่ะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอยากจะปิดเป็นความลับนิดนึงนะเจ้าค่ะ เรื่องอะไรเหรอ คือว่าเกลว่าทำงานที่เว็บพนันเจ้าค่ะหลวงพ่อ โถ่เอ้ย ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ว่าแต่ว่าเว็บพนันเนี่ย มันเล่นยากหรือเปล่าวะ ไม่ยากเจ้าค่ะ หลวงพ่ออยากจะลองดูหรือเปล่าล่ะเจ้าค่ะ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นวันหลังอ่ะ หนูเกลก็มาสอนหลวงพ่อหน่อยก็แล้วกัน เผื่อหลวงพ่ออยากจะศึกษาบ้าง มันอาจจะเอาไว้สอนญาติโยมก็ได้ สอนให้เขาเห็นถึงบาปบุญคุณโทษ สอนให้เห็นถึงภัยร้ายในการเล่นเว็บการพนันน่ะ ดีหรือเปล่าล่ะหนูเกล เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อฉลาดหลักแหลม แถมยังมีความเมตตากรุณาด้วยนะเจ้าค่ะ ก็ใช่นะสิ หลวงพ่อเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่นา เอาอย่างนี้ พรุ่งนี้หนูเกลก็มาหาหลวงพ่อ มาสอนหลวงพ่อศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการปั่นเว็บพนันก็แล้วกันนะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลังจากนั้นเช้าวันต่อมา น้องเกลก็ได้เดินทางจากบ้านมาหาหลวงพ่อที่วัด เธอสอนหลวงพ่อให้ปั่นบาคาร่า และเกลยังสอนหลวงพ่อให้เล่นการพนันชนิดต่างๆในเว็บนี้อีกด้วย ด้วยความที่หลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ท่านจึงใช้เวลาไม่นาน ท่านจึงศึกษาการเล่นการพนันเพียงแค่ไม่นาน หลังจากนั้นหลวงพ่อแย้ก็เริ่มเล่นการพนันอย่างที่น้องเกลแนะนำเอาไว้ หลวงพ่อรู้สึกจะหมกมุ่นมาก ท่านเล่นอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยมีน้องเกลคนสวยเป็นผู้แนะนำอยู่ข้างๆนั่นเอง เป็นยังไงบ้างเจ้าคะหลวงพ่อ เล่นง่าย แตกง่าย ได้เงินง่ายใช่หรือเปล่าเจ้าคะ ไม่นึกเลยว่าเล่นการพนันพวกเนี้ยจะได้เงินเยอะแยะมากมายรวดเร็วขนาดนี้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เกลว่าต้องมาคอยเป็นที่ปรึกษาให้หลวงพ่อเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเกลเป็นที่ปรึกษา หลวงพ่อก็จะเล่นเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเกลไม่มา หลวงพ่อก็ไม่เล่นน่ะ เสียเวลา เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อรู้หรือเปล่า ว่าที่หลวงพ่อปั่นบาคาร่าอยู่เนี่ย เกลว่าก็มีรายได้ด้วยนะเจ้าค่ะ รายได้ยังไงอ่ะ ก็รายได้เป็นการหักจากเปอร์เซ็นต์ ที่เกลแนะนำหลวงพ่อมาเล่นที่เว็บนี้ยังไงล่ะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะ โอ้แหม ถ้ารู้ว่ามันมีประโยชน์กับเกลขนาดเนี้ย หลวงพ่อก็จะช่วยเหลือบ่อยๆ จะเล่นบ่อยๆก็แล้วกันนะจ๊ะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเกลก็ไปมาหาสู่หลวงพ่ออย่างไม่ได้ขาดมาทุกวันบางวันก็มาทั้งเช้าและตอนเย็นมาแบบชนิดที่หลวงพ่อไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยทีเดียว จนนานวันเข้าก็รู้สึกว่าหลวงพ่อแย้อาจจะมีใจให้กับน้องเกล เพราะว่าสายตาที่หลวงพ่อแย้มองน้องเกล มันช่างเต็มไปด้วยความเสน่หา มันช่างเต็มไปด้วยไฟราคะ สายตาของหลวงพ่อมีความสุขมากทุกๆครั้งที่ได้มองน้องเกลครับ จนมาถึงวันหนึ่งรู้สึกว่าความรักที่สุมซวงหลวงพ่อแย้มันก็ถึงเวลา ที่จะต้องสารภาพให้น้องเกลคนสวยได้รับรู้เพราะความรักที่หลวงพ่อมีต่อน้องเกลมันแน่นเต็มอกหลวงพ่อเหลือเกินหากไม่ได้บอกออกไปหลวงพ่อคงจะอกแตกตายแน่นอน นี่เกล หลวงพ่อมีเรื่องอะไรอยากจะเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่น่าอายเหลือเกิน แต่ถ้าไม่บอกออกไปอ่ะหลวงพ่อคงต้องอกแตกตายแน่นอน หลวงพ่ออยากจะบอกเกลว่า อะไรเหรอเจ้าคะหลวงพ่อ คือว่าเกลอย่าโกรธหลวงพ่อนะ ถ้าหลวงพ่อบอกอะไรออกไปอ่ะ ก็ได้เจ้าค่ะ บอกมาเถอะ ตอนเนี้ยเกลรับได้ทุกอย่างเพราะชีวิตของเกลอ่ะมันก็ดำดิ่งมันก็อยู่ในจุดต่ำที่สุดแล้วเจ้าค่ะ อะ อะไรนะ หมายถึงว่าเกลอ่ะกำลังพบวิกฤตในชีวิตอย่างนั้นเหรอ ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ เกลเป็นหนี้เป็นสินคนเยอะแยะมากมายเหลือเกินน่ะ ชาติเนี้ยไม่รู้ว่าจะใช้หนี้เขาหมดหรือเปล่าเจ้าค่ะหลวงพ่อ นี่อะไรเหรอเกล ทำไมมันถึงได้เศร้าสร้อยจนหาทางออกไม่ได้เรื่องร้ายๆแบบนั้นน่ะบอกหลวงพ่อได้หรือเปล่าบอกหลวงพ่อมาเถอะนะ เผื่อหลวงพ่อจะช่วยเหลือได้ หลวงพ่อช่วยได้อยู่แล้วเจ้าค่ะ เนี่ย เกลว่าคิดไม่ตกเลยอยากจะปรึกษาขอความช่วยเหลือกับหลวงพ่อเหลือเกินเจ้าค่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร พ่อแม่เกลก็ตายหมดแล้วอะ มีเพียงหลวงพ่อเพียงแค่คนเดียว เกลไม่รู้ว่าถ้าบอกหลวงพ่อไปแล้วว่า หลวงพ่อจะเมตตาเกลหรือเปล่า หรืออาจจะเห็นเกลว่าเป็นคนมักได้ก็ได้เจ้าค่ะหลวงพ่อ โอ้ย พูดน่าสงสารเหลือเกินน่ะ บอกมาเถอะ หากหลวงพ่อช่วยได้หลวงพ่อช่วยทันทีเลยไม่ต้องกลัวนะ หลวงพ่อเจ้าค่ะคือว่าเกลว่า ปั่นบัคคาร่าเป็นหนี้เขาอยู่ตั้ง40 ล้านเจ้าค่ะ โอ้40 ล้านเลยเหรอ แล้วยังไงอะ หลวงพ่อเจ้าค่ะเกลว่าถึงเวลาที่ต้องหาเงินไปใช้เขาแล้วนะเจ้าค่ะ อยากจะขอยืมหลวงพ่อสัก40 ล้านเจ้าค่ะ หลวงพ่อจะเมตตาให้เกลยืมหรือเปล่าเจ้าค่ะ ไม่เป็นไรอะ เนี่ยดีนะที่บอกตรงๆกับหลวงพ่อหลวงพ่อชอบคนตรงๆแบบนี้ล่ะ รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหลวงพ่อมา พอหลวงพ่อแย้แกพูดจบ แกก็เดินเข้าไปในกุฏิหายเข้าไปในห้องเพียงแค่แป๊บเดียว แกก็เดินกลับออกมาพร้อมเงินจำนวนถึง40 ล้านด้วยกัน เอานี่เงิน40 ล้าน เอาไปต่อทุน เอาไปใช้หนี้ซะให้เรียบร้อยนะ อย่าให้มันเป็นภัยแก่ตัวล่ะเกล อุ๊ยแอปแป้ปฏิแกต เกลดีใจเหลือเกินเจ้าค่ะหลวงพ่อ ไม่คิดไม่ฝันเลยเจ้าค่ะ ว่าหลวงพ่อจะมีความเมตตากรุณาปราณีกับเกลได้ถึงขนาดนี้ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าเกล รู้ความรู้สึกของหลวงพ่อ เกลอาจจะไม่สงสัยอะไรเลยก็ได้ อะไรเหรอเจ้าคะ ที่หลวงพ่อจะบอกเกลว่า เรื่องของเกลเกลพูดหมดแล้ว ทีเนี้ยต้องเรื่องของหลวงพ่อบ้างนะเจ้าคะ หลวงพ่อคะ บอกเกลตรงๆได้เลยค่ะ โถเอ้ยปฏิกี พอถึงเวลาตัวเองกลับไม่กล้าพูดอ่ะ กลับอายซะอย่างนั้นนะแอปแป้ ไม่เป็นไรนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ สปีกออกมาได้เลยเจ้าค่ะ เกล แม่ เอาละ หลวงพ่อจะตัดสินใจพูดความจริงก็แล้วกัน รู้หรือเปล่าว่า ตั้งแต่วันแรกที่เจอกับเกลอะ หลวงพ่อมีความสุขเหลือเกินน่ะ ฉันอะไรก็อร่อย นอนหลับเต็มอิ่ม ฝันหวานทุกวันเลยอะ ความรู้สึกที่หลวงพ่อมีให้เกลอะ หลวงพ่ออธิบายไม่ถูกเลย หลวงพ่อบวชตั้งแต่หลวงพ่อเป็นเณรน่ะ แล้วก็บวชพระจนมาถึงทุกวันเนี้ย ไอ้ความรู้สึกที่มีกับผู้หญิงอะ หลวงพ่อไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย รู้สึกกับเกลเพียงแค่คนแรกอะ จริงหรือเปล่าเจ้าค่ะหลวงพ่อ จริง ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าความรักนะเจ้าค่ะ หลวงพ่อคะที่หลวงพ่อรู้สึกอะ หลวงพ่อกำลังรักเกลเจ้าค่ะ โอ้แอปแป้ แอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแก๊ส มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย นี่เหรอความรู้สึกของความรัก มันช่างอิ่มเอมช่างมีความสุขเหลือเกินน่ะขนาดเสียเงิน40 ล้านยังยิ้มแป้นเต็มหน้าเลยโหยความรักมันช่างรุนแรงเหลือเกิน ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อแบบนี้แสดงว่าหลวงพ่อรักเกลนะเจ้าค่ะ โอ้ถ้าแบบนี้ มันต้องทำยังไงอะ แล้วแต่หลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่ออยากทำอะไรก็ได้เพราะว่าเกลเองก็รู้สึกไม่แตกต่างจากหลวงพ่อ หลวงพ่อให้เงินเกลถึง40 ล้านน่ะ หลวงพ่ออยากจะให้เกลทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ เอาเป็นว่ารวบรัดตัดตอนเลยนะครับท่านผู้ฟัง หลังจากที่หลวงพ่อแย้กับเกลอ้อล้อต่อกระซิกกันอยู่พักใหญ่ ทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ หลวงพ่อแย้แกมีความสุขมากเพราะตั้งแต่เกิดมาจนอายุถึงขนาดนี้ นี่คือประสบการณ์ความรักครั้งแรกของแก ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะวิเศษและมันจะมีรสชาติแห่งความสุขที่แปลกใหม่หลวงพ่อแย้แกมีความประทับใจมากๆเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นเกลก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร นานสองนานกว่าเกลจะกลับมา หลวงพ่อแย้ก็อดรนทนไม่ไหวจนคืนนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ หลวงพ่อแย้จึงได้ตัดสินใจโทรวิดีโอคอลไปหาน้องเกล อุ๊ย พี่แย้คะทำไมถึงได้โทรวิดีโอคอลมาหาเกลตอนนี้ ก็พี่คิดถึงเกลเหลือเกินน่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่มีความสุขเลยอ่ะ อยากจะเห็นหน้าเกลทุกๆวินาทีเลย โธ่พี่แย้น่าสงสารจริงๆนะคะเนี่ย ถ้าสงสารแบบเนี้ยมีอะไรปลอบใจพี่ได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปลอบใจอะไรอะพี่แย้ ก็คนเป็นผัวเป็นเมียกัน นานๆจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่งอะ ช่วยทำอะไรผ่านโทรศัพท์ให้พี่ดูบ้างได้หรือเปล่า แบบที่เกลเคยเปิดในโทรศัพท์ให้พี่ดูว่าได้ไหม ก็ได้ถ้าพี่แย้อยากดูว่าเกลก็จะแสดงให้พี่แย้ดูก็แล้วกันนะคะได้เลยจ้ะที่รัก หลังจากที่เกลพูดจบเธอก็ค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้าของเธอออกจนเหลือเพียงแค่ร่างกายเปลือยเปล่าล่อนจ้อน แล้วก็ถ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือให้หลวงพ่อแย้ดู จนหลวงพ่อแย้แกเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วทั้งคู่จึงได้ตัดสายโทรศัพท์ไป ความรักของหลวงพ่อแย้กับเกลเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ฟัง ทั้งสองคนหลบหลบซ่อนๆไม่กล้าบอกให้ใครรู้ แต่ที่แน่ๆทรัพย์สินเงินทองที่หลวงพ่อแย้มีหลวงพ่อแย้ค่อยๆเอาให้เกลมากบ้างน้อยบ้างอย่างน้อยก็10 ล้านอย่างมากก็40-50 ล้านให้แบบนี้อยู่ทุกเดือนทุกเดือน และส่วนเงินทองที่หลวงพ่อแย้ให้เกลไปนั้นไม่รู้ว่าเกลไปใช้อะไรหมด ปั่นบาคาร่าหมดหรือว่าเอาไปเปิดธุรกิจใหม่กันแน่ เพราะถ้าหากเกลปั่นบาคาร่าต้องหมดเงินแต่ละครั้งถึง4-50 ล้านบาทก็คงจะเป็นไปไม่ได้ละครับ จนเวลาผ่านไปนานหลายปีปรากฏว่าเงินที่หลวงพ่อแย้ให้น้องเกลนั้นจำนวนเงินก็มากมายถึง800 ล้านบาทหรืออาจจะมากมายกว่านั้นก็ได้ครับท่านผู้ฟัง จนชาวบ้านเกิดระแคะระคายในพฤติกรรมของหลวงพ่อแย้เพราะทุกครั้งที่เกลมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็มักจะพาเกลเข้ากุฏิแล้วก็ปิดกุฏิล็อกแน่นหนาไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนด้วย พฤติกรรมแบบนี้มันช่างชวนน่าสงสัยจริงๆ จนชาวบ้านได้นำเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้ตำรวจได้รับทราบ และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แฝงตัวเข้ามาทำการสืบพฤติกรรมของหลวงพ่อแย้ในวัดนานถึง8 เดือนด้วยกัน สืบไปสืบมาจึงได้รู้ว่าหลวงพ่อแย้แกไม่ได้มีพฤติกรรมเพียงแค่เรื่องชู้สาวเท่านั้น แกยังมีพฤติกรรมเรื่องการเอาเงินวัดไปใช้จ่ายแบบผิดประเภท เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบและเก็บหลักฐานจนแน่นหนาแล้วจึงได้เข้าทำการจับกุมหลวงพ่อแย้โดยทันที เอ้ยอะไรเนี่ยตำรวจที่ไหนอยู่ดีๆก็บุกมาแบบเนี้ยฮะไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่อ่ะฮะ เราสืบทราบมาว่าหลวงพ่ออ่ะเลี้ยงผู้หญิงเอาไว้ แล้วก็เงินวัดอ่ะหลวงพ่อเอาไปใช้จ่ายผิดประเภทด้วยนะครับเอ้ยมึงเอาหลักฐานที่ไหนมาพูดเนี่ยฮะมันไม่เป็นความจริงเลยสักอย่างอ่ะไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะฉันสามารถแก้ต่างได้นะเว้ย ครับหลวงพ่อถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องเชิญหลวงพ่อไปที่โรงพักก่อนก็แล้วกันนะครับได้ไปก็ได้ ถ้าอย่างนั้นจะได้เห็นดีกันน่ะหน่อยอยู่ดีๆก็จะมาจับกูอ่ะบ้าหรือเปล่าเนี่ยแอปแป้ ไม่นะครับหลวงพ่อพวกผมอ่ะฝังตัวอยู่ในวัดนานถึง8 เดือนแล้วนะครับ เก็บหลักฐานทุกสิ่งอย่างคราวเนี้ยหลวงพ่อดิ้นไม่หลุดหรอกครับโอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย มาอยู่วัดตั้งนานแล้วเหรอ ใช่ครับหลวงพ่อ ผมว่าหลวงพ่อยอมรับซะดีกว่าครับเรื่องจากหนักจะได้กลายเป็นเบานะครับหลวงพ่อ โอ้ ถ้าอย่างนั้น ฉัน ยอมรับเถอะครับหลวงพ่อ ว่าสิ่งที่หลวงพ่อได้ทำเอาไว้อะมันบาปมหันต์และมันก็ผิดกฎหมายอีกด้วยนะครับจะผิดกฎหมายได้ยังไงอ่ะเงินก็เงินฉันน่ะฉันให้ใครก็ได้นี่โยม ไม่ใช่ครับหลวงพ่อเงินเขาเอามาถวายวัดเขาต้องการจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเขาไม่ได้มุ่งเน้นให้หลวงพ่อเอามาใช้จ่ายแบบผิดประเภทแบบนี้หรอกนะครับ โถ่เอ้ย แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงอ่ะ ฉันน่ะยังไม่รับหรอกนะข้อหาที่โยมพูดออกมายังไงซะ ฉันก็จะสู้ให้ถึงที่สุดอ่ะ แต่ถึงยังไงพวกเราก็จะจับกุมหลวงพ่อแล้วก็นำตัวหลวงพ่อไปฝากขังไว้ก่อนเพราะหลักฐานมันแน่นหนาเราคงไม่ให้หลวงพ่อประกันตัวนะครับ โด จะจับพระขังแบบเนี้ยมันเคยมีที่ไหนละโยม มันก็ไม่เคยมีหรอกครับหลวงพ่อ พวกเราจะจับหลวงพ่อสึกก่อนครับ เอ้ย สึกไม่ได้ ฉันยังไม่สึกอ่ะ ถ้าสึกแล้วฉันก็กลับมาบวชอีกก็ต้องนับพรรษาใหม่อะสิ อีกอย่างนึงอ่ะ ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำอ่ะ ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็ต้องถอดผ้าเหลืองออกก่อน แล้วก็นุ่งขาวห่มขาว ถ้าหากว่าหลวงพ่อกลับมาชนะคดีเมื่อไหร่ หลวงพ่อก็กลับมาห่มผ้าเหลืองอีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องนับพรรษาใหม่ก็ได้ครับ เอาอย่างนั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันขอสละผ้าเหลืองออก แล้วก็นุ่งขาวห่มขาว ถ้าหากว่าคดีฉันพลิก ฉันไม่มีความผิด ฉันก็จะกลับมาห่มผ้าเหลืองตามเดิม แล้วก็ยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้โดยไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าอย่างนั้นน่ะ ได้ เอาอย่างที่โยมบอกนั่นแหละ ครับ หลวงพ่อ ถ้าอย่างนั้นเชิญหลวงพ่อเปลี่ยนชุดครับ ได้ โอเคซิกแลตเว้ย หลังจากนั้นหลวงพ่อแย้ก็ทำการปลดผ้าเหลืองออกทั้งหมด แล้วแกก็นุ่งขาวห่มขาวแทน จากนั้นหลวงพ่อแย้ก็เริ่มสู้คดี แกปฏิเสธทุกๆข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้ง แกหมายจะสู้คดีให้ถึงที่สุด จนถึงทุกวันนี้ ทิดแย้ หรือว่าหลวงพ่อแย้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ถ้าหากว่าศาลยังไม่ตัดสิน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานี้ เชื่อเหลือเกินครับ ว่าท่านผู้ฟังก็สามารถแยกแยะได้ ว่าอะไรมันถูกหรืออะไรมันผิด อะไรสมควรและอะไรที่ไม่สมควร แต่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างครับ เรื่องที่ผมเล่าเป็นแค่เพียงเรื่องสมมุติ เรื่องที่แต่งขึ้นมา เหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ชื่อของแต่ละบุคคลก็เป็นชื่อที่สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ